มาเซเรซี่มงมาที่บ๊อบบี้มัวครับผมอยู่กับแผงหลังนะอันเดรสเฟมี่ส่งมาถึงเชฟเชนโกเชฟเชนโกล็อกไปหนึ่งจังหวะครับผมผ่านไปหนึ่งคนได้อย่างสวยงามลูกนี้เชฟเชนโกยังไปต่อได้แล้วแซะไปหนึ่งครั้งจอห์นเทอร์รี่ยังเบียดบังกันอยู่ครับเชฟเชนโกไปฉกบอลมาได้ครับลูกนี้แล้วไปต่อได้มีความเร็วความคล่องความพลิ้วครับผมแม็กกาดิสปินมาได้สวยงามมากซีดาน turn อีกหนึ่งทีครับผมแล้วยิงไปลูกนี้โอ้โหอังเดรเชฟเชนโกครับผมโอ้โห จำหน่าย ไอ ดี FIFA Online สาม ราคาถูกคุ้มราคา ไอ ดี สะอาดปลอดภัย พร้อมส่งถึงมือท่านในทันใด สะดวกรวดเร็วทันใจ ต้องที่นี่เลย SK Shop กดไปที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากกำลังมองหาโค้ดปืน Point Blank สวยๆ ราคาถูก ต้อง SK Shop จำหน่ายโค้ดปืน อาวุธ พร้อมอุปกรณ์สวมใส่สุดเจ๋ง ที่นี่เลย SK Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับ พบกับกับผม Kxync Channel และเกม FIFA Online สาม ในรายการรีวิวเต็มข้อครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวอังเดรเชฟเชนโกตำนานนะครับผมก็ขอบคุณ ไอ ดี จากคุณตั้นนะ ซึ่งเขาเป็นอ่า partner ไอ ดี ให้กับผมนะครับผมอังเดรเชฟเชนโกนะครับผมก็เป็นยอดตำนานจากยูเครนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหัวหอกที่ มีความเร็วนะเป็นจุดเด่นแล้วก็ยิงได้คมกริบเลยนะครับผมความสามารถจะเป็นยังไงนะ เรามาดูสรีระกันก่อนดีกว่า <laughs> สรีระของอ่าอังเดรเชเชนโกนะครับผมรูปร่างก็จะดูสมส่วนนะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรนะครับผมทรงผมก็จะออกแนวกลมๆนะเป็นทรงอ่า skinhead นะครับโดยประมาณประมาณ ส่วนค่าพลังต่างๆนะครับ นี่เลย ครับผมก็จะเห็นได้ว่าอ่าสิ่งที่เป็นจุดเด่นนะของเชฟเชนโกที่เกิน เก้าสิบ ขึ้นมานะครับผมก็จะมีอ่าแข็งแกร่ง เก้าสิบสอง สปีดต้น เก้าสิบสอง ความเร็ว เก้าสิบสาม ครับ เลี้ยงบอลควบคุมบอล เก้าสิบเอ็ด นะ จบสกอร์ เก้าสิบสี่ พลังการยิง เก้าสิบสาม โหม่งบอลยิงไกลวอลเล่ เก้าสิบ ครับผม ยิงโค้ง เก้าสิบห้า ฟรีคิก เก้าสิบสาม เตะลูกโทษ เก้าสิบเอ็ด ยืนตำแหน่ง เก้าสิบสาม และปฏิกิริยา เก้าสิบ ครับผม ซึ่งอ่าเรียกได้ว่าคุณสมบัติที่เด่นๆที่ เก้าสิบ ขึ้นไปมีเยอะมากครับผม ตัวนี้ตั้งแต่อัพ patch มาเนี่ยสุดยอดจริงๆครับ จากที่ผมลองเล่นด้วยนะครับผม ก็ที่สูงที่สุดจะเป็นการจบสกอร์ถึง เก้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ยิงโค้ง เก้าสิบห้า ปั่นบอลนี่สุดยอดเลยทีเดียวนะ ยืนตำแหน่ง เก้าสิบสาม หาช่องโคตรดีครับผม ความเร็ว เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม ซึ่งผมเรียกว่ามันเร็วเกิน stat แน่นอนนะครับผม ส่วนพลังแฝงของอังเดรเชฟเชนโกก็ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นสไตล์การเล่นนะครับ อ่า สุดยอดจริงๆครับผม ครบเครื่อง แต่ว่าพลังแฝงอาจจะด้อยไปนิดนึงนะครับผม ซึ่งมีแต่ long shot taker นะครับ เป็น อ่า พลังการยิงไกลนะ ซึ่งมันก็ ไม่ค่อยมีผลอะไรมากสำหรับผมเลยนะ มันเก่งอยู่แล้วครับเชเชนโกตัวนี้นะครับ โอเคครับผมพูดกันมาอย่างยาวนานเลยนะครับ ก็ ไปชมไฮไลท์กันเลยดีกว่านะว่ามันเจ๋งจริงสมคำร่ำลือที่ผมล่ำลือไว้หรือเปล่าลุยกันเลย let's go เร็วจี๊ดปรีดสุดตีนจังหวะนี้เอฟเฟนแบ็กครับผมแย่งบอลมาได้ส่งมาเปาโลฟูเต้ส่งมาเชฟเชนโก้ครับผมมีจังหวะมีความเร็วมากครับผมกระชากและกระชากครับผมแม็กเกดี้สปินมาได้สวยงามมากแล้วจริงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหอังเดเชฟเชนโก้ครับผมลูกแรกจัดกันไปเลยครับ เร็วจริงเลยจริงแกรี่เนวิลส่งมาจอร์จี้ฮาจี้เจเจโอโกชาครับผมส่งมาอังเดเชฟเชนโก้ทำชิ่งกับฟิลิปโออินซากิได้อีกแล้วครับเชฟเชนโก้กระชากลูกนี้ยังไปต่อได้แล้วปั่นเข้าเสาแรกไปเรียบร้อยครับผมโอ้โห เร็วเหลือเกินนะโอ้โหนี่มันจรวดทางเรียบชัดๆนะคมซะด้วยสุดยอดครับแม่ดูจังหวะการปั่นครับโอ้โหคาซิยาสไม่ทันเลยครับผมลูกนี้มีความเร็วมากครับเรียกได้ว่ากระชากทีนี่กองหลังไม่ต้องตามนะครับยืนรอเลยดีกว่า หาช่องดีอินซากิชัดๆแม่ ลูกนี้เจเจโอโกชาส่งมาเชฟเชนโก้ครับเชฟเชนโก้โยกไปหนึ่งครั้งเฮอร์นันเครสโปทำชิ่งกับฟูเต้ได้สวยงามมากแต่ว่าเห็นเชฟเชนโก้มีโอกาสดีกว่าแล้วยิงไปลูกนี้แม่ อังเดเชฟเชนโก้ครับเข้าขั้นกังนำสไตล์เลยทีเดียว คริสเตียโน ronaldo ronaldo ส่งมาเจเจโอโกชาไปดักบอลไม่ได้ครับเจ้าจี้ฮาจี้ส่งบอลขึ้นมาฮาจี้เห็นฟูเต้แล้วฟูเต้เห็นเชฟเชนโก้วิ่งครับวิ่งแล้วเชฟเชนโก้ยิงลูกนี้โอ้โห คมกริบเลยนะแม่ เรียกได้ว่าสุดยอดนะครับอังเดรเชฟเชนโก้ ลูกนี้เครสโปไปตัดบอลมาได้ครับส่งให้ฟูเต้ฟูเต้ส่งมาให้เชฟเชนโก้อีกแล้วครับเชฟเชนโก้ยกหนึ่งครั้งแล้วยิงง่ายๆนะลูกนี้แม่ กังนำสไตล์อีกแล้วมึงเนี่ย <laughs> คมจริงยิงได้ทุกท่า แกรี่เนวิลส่งขึ้นมาให้จอร์จี้ฮาจี้ฮาจี้ยังวนอยู่ครับผมส่งมาให้เฮอร์นันเครสโปเครสโปทำชิ่งกับเลาดุปเครสโปเชฟเชนโก้ไมเคิลเลาดุปจิบขึ้นมาลูกนี้โคตรโหดกระโดดยิง <laughs> อ้าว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 แล้วไปเสียบอะไรเขาแล้วเออน้อยเออ <laughs> มาเซเดซยี่ครับผมแย่งบอลมาได้ตรงนี้ฟิลิปโปอินซากิส่งมาเปาโลฟูเต้ฟูเต้เห็นเชฟเชนโก้ยิงจังหวะเดียวเลยครับโอ้โห ขอให้บอลเข้าเท้าเขาก็ยิงได้แล้วนะ โหดไปไหนเนี่ย เบรเม่เปิดขึ้นมาอินซากิซัดไม่เข้าครับผมแม่ไปชนกับคาซิยาสวางขึ้นมาเอ้าไม่ดีครับฮาจี้ส่งมาเชฟเชงโก้ลูกนี้ได้จังหวะซัดเสาแรกเลยครับผมโอ้คมจริงๆยิงได้ทุกท่า โหดจริงไรจริงมงดีนึกว่ามีใครเวิร์ดเป็นไอดอลลูกนี้เปาโลฟูเต้ครับผมฟูเต้ล็อกมายังริมเส้นอยู่เล่นริมเส้นแล้วส่งมาให้เจเจโอกชาโกโกชาเห็นเชฟเจโก้ลงลงมงเสาแรกครับผมโอ้โหกังนำสไตล์อีกแล้วโอ้สุดยอดครับ แหม ยืนโล่งๆโขกเลยทีเดียว ตรงนี้ลูคาคูโดนแย่งไปเอฟเฟนแบกส่งมาอังเดรเชฟเชนโกทำชิ่งกับเครสโปเครสโปชิปขึ้นมาอังเดรเชฟเชนโกได้จังหวะแล้วครับยิงติดน่าเสียดายมากครับผมเอาแต่ติดฟูเต้ฟูเต้ยังได้โอกาสเปิดขึ้นมาแล้วเชฟเชนโกมงเรียบร้อยครับผมกังนำสไตล์อีกแล้ว เอาลูกนี้พลาดครับผมไมเคิลเลาดุปขึ้นมาเปาโลฟูเต้ทำชิงจอร์จี้ฮาจี้ส่งมาไมเคิลเลาดุปเห็นฟูเต้ดีกว่าฟูเต้ได้โอกาสได้จังหวะเชฟเชนโกไปแย่งเขามงเลย โอ้มงดีครับมงดีตัวนี้เจ๋งมากครับผม แอสซิสต์เยี่ยมเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ส่งมาลูกนี้จอร์จี้ฮาจี้เครสโปเห็นเชฟเชนโก้ครับผมหาช่องดีมีที่ว่างครับเชฟเชนโก้ตักคืนมาให้เครสโปโคตรโหดกระโดดยิงอีกแล้วครับโอ้โห โอ้โห ไม่ใช่ดีแต่ยิงนะครับแม่ช่วยเขาก็ได้ เอฟเฟนแบกไปแย่งมาลูกนี้เชฟเชนโก้เห็นอินซากิจ่ายไปที่ว่างอินซากิได้โอกาสยิงเรียบร้อยครับผมแม่ เบรเม่เบรเม่ส่งขึ้นมาอังเดรเชฟเชนโก้ทำชิ่งกับฟูเต้ครับผมฟูเต้ส่งมาเชฟเชนโก้ส่งให้เท็ดดี้เชอริงแฮมเชอริงแฮม fake shot ไปหนึ่งจังหวะได้จังหวะกระชากลากเลยแล้วยิงครับโอ้โห จบเลยครับผมงานคุณภาพแบบนี้ต้องอังเดรเชฟเชนโก้ เปาโลฟูเต้ส่งมาเฮอร์นันเครสโปเครสโปส่งมาให้เชฟเชนโก้เชฟเชนโก้ยังลีลาอยู่เอาวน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  แล้ว fake shot ไปหนึ่งครั้งครับผมเชฟเชนโก้ยังมาต่อได้จะเลี้ยงตัดเข้าในอื้อหือแต่ยังไม่ได้ครับผมลูกนี้ เบอร์บาตอฟ turn ไปหนึ่งครั้งก็เปิดด้วยเท้าซ้ายลุดกุลลิตมงเรียบร้อยครับผมโอ้โห เปิดได้ดีทั้งซ้ายทั้งขวาครับอังเดรเชฟเชนโก้ ปั่นโค้งเจ๋งแค่เล็งแล้วยิง ลูกนี้รุดกุลลิตครับผมส่งมาเปาโลฟูเต้ฟูเต้พลิกกลับขึ้นมาครับผมอังเดรเชฟเชนโก้เชฟเชนโก้พลิกไปพลิกมาบังบอลแล้วปั่นโค้งด้วยเท้าซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โห วันนี้เท้าซ้ายนะเว้ยแล้วบินเป็นไก่เลยสรุปเลยนะครับ สำหรับอังเดรเชฟเชนโก้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่หาช่องดีพอๆกับอินซากินะจากที่ผมลองเล่นลองใช้มานะครับผมก็ เรื่องมองนะหลายคนอาจจะบอกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ผมลองมันมันจะหาที่ว่างได้ดีครับหาที่ว่างในการโหม่งแบบโล่งๆนะคนเดียวนะเพราะยังไง engine นี้ถ้าเข้าหัวปุ๊บเนี่ยก็ มีโอกาสเข้าสูงแล้วนะครับผมส่วนเรื่องแอสซิสต์เนี่ยผมเรียกว่ามันมันดีนะยิงได้ดีเลยทีเดียวเรื่องแอสซิสต์ แบบว่าลูกส่งลูกจ่ายคุณภาพครับผมตักข้ามหัวได้ดีนะประจ่ายไปในพื้นที่ว่างนะครับผม ลูกยิงนะคมกริบเลยครับผมโอ้โหตัวนี้ยิงคมมากโคตรคมเลยนะครับผมยิงจะซ้ายจะขวาผมคิดว่ามันเป็นเท้าซ้ายขวาแบบ ห้าห้า อย่างนี้นะครับผมคมจริงไรจริงตัวนี้ส่วนจุดเด่นจริงๆของเชฟเชนโก้ผมคิดว่าเป็นความเร็วนะครับผมโอ้โหเร็วจริงๆครับจี๊ดมากเลยนะสุดยอดครับผมคือจ่ายไปแล้วก็กระชากไปเหอะนะครับผมความแข็งแกร่งมันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วแทงเกอร์ก็มีสำหรับตำนานนะครับผมลากไปเหอะครับ <laughs> คุ้มจริงครับตัวนี้ในราคาตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคุ้มครับ confirm ส่วนข้อเสียนะครับของเชฟเชนโก้นะก็เรื่องโหม่งนะครับบางคนอาจจะไม่ถนัดการโหม่งแนวๆนี้นะครับผมแบบว่าไปแย่งเขาโหม่งอย่างนี้มันก็ไม่ใช่แนวของเชฟเชนโก้นะเชฟเชนโก้เขาจะไปอยู่ในที่ของตัวเองนะครับมีพื้นที่ของตัวเองไว้รอโหม่งนะครับผมส่วนเรื่องหาช่องไม่ต้องห่วงครับอ่าเรื่องหาช่องเรื่องความเร็วนะความแข็งแกร่งอาจจะดูมีไม่มากนะครับแต่ว่ามันดื้อบอลจริงๆเห็นจากหลายๆจังหวะนะครับผมหากใครสนใจนะหรือว่าชอบเชฟเชนโก้นะครับผมจัดเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะผมส่วนสูงเท่านี้สรีระดีกว่าอินซากิครับถึงจะไม่มีอ่า finesse shot แล้วก็อ่า power header นะครับผมก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่าปั่นโค้งได้โอเคเหมือนกันแล้วก็อ่ายิงคมนะครับโหม่งดีเหมือนกันนะครับผมมันเจ๋งจริงว่ามันเจ๋งจริงคุ้มราคาจริงถ้าเทียบกับอ่าเท็ดดี้เชอริงแฮมที่มีความครบเครื่องผมว่าเก็บเงินอีกนิดนะครับซื้อเชฟเชนโก้ดีกว่า patch ใหม่นี้เจ๋งจริงอะไรจริงว่ะโอ้โหสุดยอดครับผมครับผมก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการรีวิวเชฟเชนโก้หากใครชอบใจไม่ถูกใจยังไงนะครับทุกอย่างเป็นความเห็นส่วนตัวที่ผมได้ลองใช้เองจากอ่าการเล่นจริงล้วนๆนะครับผมอาอาจจะไม่ตรงใจใครหลายๆคนนะครับผมก็สำหรับท่านไหนที่ชอบใจถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผม Kxync Channel เกม FIFA Online สาม รายการรีวิวเต็มข้อต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ